Uclean สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวเตาอบโตชิบ้ารุ่น T L M C สามห้า Z นะคะ ตัวนี้ Uclean ซื้อมา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิ้งค์ด้านบนให้นะคะ เราไปดูข้างในกันนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง มีตะแกรงให้นะคะ ดูดีทีเดียวค่ะ ดูไม่ก๊องแก๊งนะคะ แล้วก็อันนี้ มีถาดนะคะ มีใบรับประกันนะคะ มีแมนนวลทั่วไปค่ะ เป็นภาษาไทยค่ะ มีอันนี้ แล้วก็อันที่หมุนค่ะ ก็มีสองชิ้นค่ะ มีที่กิ้วนะคะ ก็มีถาดด้านล่างค่ะ ตู้มีขนาดปานกลางนะคะ ใหญ่กว่าไมโครเวฟพอควรค่ะ นี่หลังแกะออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย ข้างในตัวนี้จะเป็นทรงเพชรนะคะ ช่วยในการกระจายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดูสวยงามเลยทีเดียวค่ะ จะมีทั้งหมดสี่ปุ่มนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีทองค่ะ แล้วก็กระจกสองชั้น อันนี้เลิศ ตัวปลั๊กนะคะ จะเป็นปลั๊กสามตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเผาเตาอบเพื่อทำความสะอาดเตาอบนะคะ เราก็จะตั้งไปที่ไฟล่างไฟบนแล้วก็พัดลมนะคะ ส่วนข้างบนก็ตั้งไปให้สุดเลยค่ะ ไฟล่างก็เช่นกันค่ะ ตั้งไปที่ สามสิบ นาทีนะคะ จะเปิดกระจกไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเผาเตาอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็รอให้เขาเย็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดเขาด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆนะคะ อีกรอบนึงค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ
จะเห็นว่าในเทอร์โมมิเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แต่ตั้งค่าหน้าเตาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ ทั้งไฟบนและล่างเลย อุณหภูมิก็จะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะคะ แต่คงที่เลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ไม่ได้เบี่ยงอะไรไปมากกว่านี้นะคะ ลองอบขนมคลีนดูนะคะ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวค่ะ เตาอบเครื่องนี้ถือว่าก็ประทับใจอยู่ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ เผื่อเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเลือกซื้อเตาอบค่ะหรือเพื่อนๆมีเตาอบเครื่องไหนที่ประทับใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนอื่นที่เขาอยากจะซื้อเตาอบเขาจะได้มีตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย